พี่แม็กครับ หลังจากที่เรียนหลักสูตรของพีซตัวที่เป็น
ครับ
Google Advanced เลยเนี่ยที่พี่สมัครเข้ามาเนี่ย พี่คิดว่าสิ่งที่ผมถ่ายทอดวิชาเนี่ยสามารถเอาไปประกอบ ไปเสริมให้กับธุรกิจออนไลน์ได้ยังไงบ้างครับ
เอาไปเสริมได้ในทุกช่องทางครับผมแต่ว่าหลักๆอ่ะ ก็ ที่ได้หลักๆเลยนะได้ mindset การคิดว่าการออกแบบ ad การคิดคอนเทนต์การวาง landing page แล้วก็รวมไปถึงเทคนิคต่างๆแพรวๆเกี่ยวกับพวก Google Ads อะไรประมาณเนี้ย ครอบคลุมครับสามารถเอาไปใช้ในการทำธุรกิจได้แน่นอนครับ
โอเค คำถามต่อไปผมขอถามว่าจากการที่ผมใช้บัญชีจริงๆเนี่ย run data ที่ run data มาแล้วเนี่ย เป็นสื่อในการเรียนการสอนเนี่ยมีผลต่อการเรียนรู้ และทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นไหมครับ
อ๋ออันนี้มีผลค่อนข้างมีผลมากเลยครับเพราะว่าเราสามารถแบบบางทีเราคิดไปเองอ่ะแบบมันเรานึกภาพไม่จบลูปอะครับว่าเออคิดตรงนี้แล้วไปไงต่ออะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยเห็นของจริงเลยมันจะเห็นภาพจะได้ไม่ต้องคิดไปเองว่าเอ้ยเราคิดถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยสามารถไปเห็นทันทีเลยว่าอ๋อกดตรงนี้แล้วไปตรงนี้แล้วจบตรงไหนอะไรเงี้ยแล้ววัดผลได้ ครับ
โอเคแล้วก็คำถามสุดท้ายก่อนที่จะเข้ามาเรียนกับพีทจริงๆอ่ะ เดาหลักสูตรออกไหมว่ามันเป็นยังไง คือ
เดาไม่ออกนะ
เป็นไปตามที่คาดไหมเป็นไปตามที่คาดไหม
ก็คือ เกินกว่าที่คาดเยอะเลย
<laughs> เป็นตอนแรกคิดว่าเป็นยังไงครับ
อืม ตอนแรกคิดว่าน่าจะสอนเหมือน โค้ชทั่วไปหรือเปล่าแล้วก็ใส่ข้อมูล ส่วนตัวเพิ่มเติมเข้าไปนิดนึงให้มันดูแปลกคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยแต่พอได้มาเรียนจริงๆอ่ะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเออแปลกจริงคือข้อมูลหรือเทคนิคต่างๆอะมาจากไอ้ประสบการณ์ล้วนๆเลยแล้วก็บวกความเกรียนเข้าไป
<laughs> โอเคพอใจไหมครับพี่
<laughs> เข้าใจครับ
โอเคได้ถ้ายังไงพีทขอบคุณข้อมูลมากๆนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยสามารถติดต่อทักมาหาพีทได้ตลอดเวลา
ครับ
นะครับพี่แม็กขอบคุณมากนะครับพี่แม็ก
ครับ